เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง PANG_TV วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Anime Ranger นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวซิดอาเกโนนะครับ เทพเบียวครับ เทพในเงา นี่อีเวนต์บอสก็มาเมื่อวานประมาณเวลา 2 ทุ่ม 8 นาทีนะครับ เกมได้อัปเดตก่อนซิดอาเกโน buff 0.1 นะครับ เลเวล 70 นะ ก็ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใช้ได้ damage ที่ skill damage ต่อ skill ก็อยู่ที่160,000นะ ไปดู passive กัน จะปล่อยได้ตัวเดียวนะครับ เป็น buff 0.1 เหมาะกับ buff 0.1 อยู่แล้วนะครับ ก็ cooldown skill ก็นานอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะ 27% นะครับไอ้27 วินาทีนะครับ ความแม่นประมาณนี้นะ passive skill นะครับ นี่ Shadow Atomic ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูรีวิวกันเลยนะครับ อันนี้ใส่เกียร์ด้วยนะครับ ผมไม่อยากถอดของเพื่อนนะครับ ผมยืมเพื่อนมานะครับ ยืม ID เพื่อนมารีวิวนะครับ ก็นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ costume ก็ประมาณนี้เลยนะ ไปดูรีวิวกันเลย ตัดไปตอนที่เข้าเกมกันเลยครับ ไปเอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ ผมพูดเร็วหน่อยหรือเสียงรบกวนเข้าก็ขออภัยกันด้วยนะครับ พอดีผมเจ็บคอผมอยากแบบพูดรวดเดียวไปเลยแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็ขออภัยในการรีวิวครั้งนี้ด้วยนะครับ ไป มาแล้วครับ Shadow ค่าปล่อยเหลืออยู่ที่ 1,783 นะครับ ไป ปล่อยออกมาละ มาดูกันที่ขั้นแรก อัพ 2,950 นะครับ ขั้นที่ 2 4,050 นะครับ จะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ขั้นที่ 3 8,100 นะครับ ขั้นที่ 4 10,000 นะ ขั้นที่ 5 โอ้ใช้เงินเยอะมาก ใช้เงินอยู่ที่ 14,000 เลยนะ เยอะมากเลย รอก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ Shadow Passive Skill ก็ประมาณนี้เลยครับ ความเสียหายอยู่ในวงนะครับ ก็ไปดู Atomic กันสักหน่อย นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อยู่ไหนแล้ว Shadow โอเค ไป เริ่มใหม่ อัพตันแล้วครับ damage อยู่ที่ 76,000 นะครับ เลือดอยู่ที่ 240,000 วงอยู่ที่ 47.9 นะ speed อยู่ที่ 4.3 นะครับ เมื่อกี้เป็น skill นะครับ ก็ Shadow จะพุ่งไปตีฟันรัวๆ ฟุบฟุบฟุบแล้วก็จะหมุนนะครับ หมุนฟันรัวๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะคนดู ulti เขาก็ I am Atomic ผมจะกดให้ดูเลย นี่
遊びは終わりだ。
แอนิเมชันแบบนานมาก แต่ข้อเสียคือมันต้องอยู่ในวงนะ มอนต้องอยู่ในวงเท่านั้นถึงจะโดน damage มันไม่ใช่ AOE ทั้ง map นะครับ แค่อยู่ในวงมันเท่านั้นนะครับ วงมา 47 ก็กะได้ดีครับ เล่นกับบอสเล่นอะไรลงด่านใหม่ก็ถือว่าดีเลยครับ ก็ดีในระดับหนึ่งไหมมันก็ดีครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งแบบสุดๆอ่ะ มันเอามาพอเล่นได้นะครับ รอบนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกกับการรีวิว Shadow บัฟ 0.1 นะครับ skill กดก็ cooldown ประมาณ 90 วิได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษกันด้วยนะครับ ขออภัยกันด้วย ก็นี้ก็จะเป็นหลบหลีกนะครับ ยิ่งฆ่าได้ก็ยิ่งหลบหลีกได้นะครับ บวกทีละ 2.5% หรือ 2% นี่นะครับ ก็การรีวิว Shadow บัฟ 0.1 ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย